ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง ส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปติดตามรับฟังรายการอปมชคุยข่าวครับ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องสร้างความเข้าใจสู่ท้องถิ่นและชุมชนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตพร้อมเดินหน้าสื่อกลางการประชาสัมพันธ์ในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อพัฒนาจังหวัดและประเทศชาติ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงร่วมกับอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปด เมกะเฮิรตซ์เสนอรายการอปมชคุยข่าว
จังหวัดพัทลุงพร้อมจัดคอนเสิร์ตปีวงคาราบาวนะคะในวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคม นางนิสากรวิชิตสระอัตนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยนายเสรีจิตเวชนะคะพัฒนาการจังหวัดพัทลุงนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง พันตำรวจตรีปรเมศนะคะเกตนิมผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงและนายจรูญแก้ววจีทรัพย์นะคะประธานสมาคมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง รวมกันแถลงข่าวนะคะการจัดงานพัทลุงเวกอัพนะคะ บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์คอนเสิร์ตเปิดปิดตำนานสี่สิบปีของวงดนตรีเพื่อชีวิตคาราบาวนะคะภายใต้โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพัทลุง ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่สามสิบมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณโรงแรมรอยทอง รีสอร์ทอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง สำหรับสำหรับงานพัทลุงอ่า Wake Up นะคะในครั้งนี้ จะได้พบกับการแสดงคอนเสิร์ตจากวงคาราบาววงดนตรีเพื่อชีวิตในตำนานที่ถือเป็นการแสดงครั้งประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการประกาศยุติบทบาทวงดนตรีคาราบาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ หลังจากที่โลดแล่นในเส้นทางถนนดนตรีมายาวนานสี่สิบปีนะคะ ซึ่งนอกจากวงคาราบาวแล้วนะคะเราจะได้พบกับวงดนตรีวงสกายพาร์ทนะคะเจ้าของเพลงฮิตน้ำตายซอกและวงดนตรีคณะ เอวีรูมนะคะอีกด้วย โดยการจัดงานครั้งนี้จะเป็นการสร้างกระแสการท่องเที่ยว ภายในจังหวัดพัทลุงส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวภายในจังหวัดพัทลุง กระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยให้เพิ่มมากขึ้นทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในจังหวัด รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมการร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่ ซึ่งการแถลงข่าวในครั้งนี้นะคะทุกฝ่ายยืนยันความพร้อมในการจัดงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมงานการดูแลอำนวยความสะดวกในทุกด้านให้กับผู้เข้าร่วมงานรวมทั้งการรักษาความปลอดภัยพร้อมยืนยัน อ่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีเพื่อทำให้ผู้ที่เข้าร่วมงานที่มาจากต่างพื้นที่ ประทับใจจังหวัดพัทลุงให้ได้มากที่สุดจนต้องกลับมาเยือนจังหวัดพัทลุงอีกครั้งนะคะก็ขอเชิญชวนนะคะแคว้นปันเตของคาราบาวของเรานะคะมารวมงานครั้งนี้กันได้มากนะคะ